ไม่นี่ก็คือดีๆเพราะว่าที่กระดาษลาย
เขาเปิดระเบียบ
บางเรื่องที่ว่ามาญาติล่าง
ร้านเขาเปิด
ลายอีก
ร้านเขาเปิดระ
ว่าไป เขาคิดคิดสักทีได้ มานั่งอีสาน
ไอ้ป้าไอ้ ต่อสามต่อสี่เขาหมด
ต่อสาม
ผมผมผมไปเลย ไอ้ผมไป
สองไงสองไง
ผมไปไล่งูอยู่
สองไง
ชื่อว่าเบบี้คายถ้าใครใส่ คันคาย
เออ คันไทย
นี่ล่ะ นี่ล่ะคนเกียรติ
อุ้ย
นี่ล่ะเข้ารุดรุดมา
ขอสติ๊กเกอร์
บอกพี่เกดูบอกพี่เกดู บอกพี่เกดูคนพี่เกด้วยกันนะว่าดู ละ ของแท้ที่เกของแท้ที่เกของแท้เด้อ
ไปไปกินไปไป
ที่เกกินกินไปไปมันบ่ นี่ละ ที่เก กินกินไปไปมันบ่ที่เกน่ะ เออ
นะอุ้งยิง
ของแท้เลยเนี่ย
ไปไปไป
คนที่เกคือกันเนี่ย ของแท้ แต่ละคนอยู่อยู่อยู่ละ
ยืนเลยพี่ยืนเลยยืนเลย
แต่อยู่ไหนเราต้องมีคนหมาย หวยออกตัวไหน ลาหวยออกตัวไหน
เย็นเย็นเลยไม่เร็ว พี่ดาว
ลาบอกหวยแน่ล่ะ
ยินก่อน
นี่นี่พี่เขาจะถ่าย พยุทธพยุทธมาหน่อยนะ ทางนี้ทางนี้นี่นี่ แทรกคิวหน่อยจ้า
เห็นไหม
เจ็ดร้อยกว่าเลย
ที่
คลิปนี้ไปกันนี้เจอคลิปต่อไป
แต่ตะลุดอ่ะแต่ตะลุดแล้วไหน